ตัวด้วยนะครับเดี๋ยวอัลบั้มใหม่กำลังจะออก
เอ้ย
ยังมีเรียบร้อยแล้วครับผม
เริ่มแล้วเหรอ มาอัปเดตเลยค่ะ บอกว่าประกาศแล้วค่ะแต่แม่จะ comeback
ใช่ครับก็อัลบั้มใหม่กำลังจะปล่อยแล้วนะครับชื่ออัลบั้มดัง Golden Age
โอ
นะฮะ
้
ใช่ครับก็เป็นอัลบั้มที่พิเศษมากเพราะว่ามี ยี่สิบ เพลงด้วยกัน
โห ยี่สิบเพลงเลยเหรอ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็จะมีทั้งเอ่อนอกจากสตรีมมิ่งแล้วก็จะมีเป็นแผ่นเสียงทองคำด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นซีดีด้วยนะครับแล้วก็เพลงแรกที่กำลังจะ launch ออกมาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ก็คือเพลงที่ชื่อว่าทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอ ซึ่งก็ เอ็ม วี พร้อมปล่อยนะครับชมกันได้ตาม YouTube ครับเวลา หกโมงเย็นนะครับวัน วัน ยี่สิบแปด นี้นะที่ช่อง ดี เค Official หรือว่า เอ่อช่องที่อยู่ข้างล่างนี้ก็ได้นะฮะ
คือคือ
มีป่ะมีป่ะมีให้นะ
ทำไมถึงต้องเป็นยี่สิบเพลงเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นอัลบั้มเรียกว่าอัลบั้มประวัติศาสตร์ของดังครับตั้งแต่มันคือความในยุคที่เรามีความสุขที่สุด บทเพลงที่ทำให้ดังมีความสุขกับแฟนๆที่สุดมันคือเป็น กึ่งรวมฮิตด้วยก็ว่าได้ฮะมันจะมีเพลง ตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยจนถึงอัลบั้มปัจจุบัน
ก็คือรวม
ใช่ครับเพลงที่อยู่ อาร์ เอส เลยครับจนถึงปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพลงใหม่ที่แต่งขึ้นมาก็คือเพลง ทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอครับผม ใช่
อันนี้พี่ดังเลือกมาจากความรู้สึกหรือไงครับ
ก็เลือกมาจากความรู้สึกคือมันจริงแล้วมันมีเพลงมันมี มากมายนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องคัดเฟ้นมาให้มันอยู่ใน Golden Age เพราะว่ามันคือธีมของเรา ใช่ไหมฮะก็ เลือกจากใจฮะจากใจ จากใจแฟนคลับแล้วก็จากใจจากใจตัวเราเองด้วยเพราะบทเพลงไหนที่ล้วน ให้เอ่อเรียกว่าอะไรฮะมีความสำคัญนอกจากความสำเร็จแล้วเนี่ยมันมีความ ผูกพันกับเรามาในระยะเวลา ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในแง่ของลิขสิทธิ์ของพี่
ลิขสิทธิ์อะฮะก็เรียบร้อยฮะผ่านฉลุยมาได้ด้วยดี ใช่ฮะ
ก็คือเคลียร์
เฮียเฮียว่าไงเฮียว่าไง
เคลียร์ว่า
เฮียว่ายังไงเหรอฮะเฮียก็ยินดีฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีอย่างเช่นว่าก็จะมีข้อจำกัดว่าบางทีอย่าง อันนี้ฝากแฟนๆหลายๆท่านที่อยากจะ อยากจะซื้อแบบแผ่นเสียงเก็บไว้อย่างเงี้ยก็จะมีจำนวนจำกัดเท่านั้นเราจะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ พิมพ์เหมือนเมื่อก่อนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะทำแค่ปริมาณปริมาณหนึ่งเพราะว่า เอส ก็อนุญาตให้เราทำได้แค่ไม่กี่ก๊อปปี้ ครับผมสำหรับแฟนพันธุ์แท้ก็ขอให้ฝากไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า เอ็ม วี ก็ ทาง Universal Music ทาง อาร์ เอส Music ก็ให้เกียรตินะฮะก็ ให้นางเอาภาพตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยเนี่ย มาตัดมารวมมาอยู่ในอยู่อยู่ใน เอ็ม วี เพลงนี้ครับเพลงของฉันเป็นของเธอมันคือเพลงที่เป็นเพลงธีม คอนเซ็ปต์ของอัลบั้ม The Golden Age ครับ
จริงๆพอดูแล้วก็เขินนะครับตั้งแต่ท้องช่องไม่รับ
ดูแล้วจำตัวเองไม่ได้
อ๋อ
ทำไมทำไมเพราะว่า
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีฮะ
เอ้ย
ใช่ฮะก็ต้องขอขอบคุณเพลงนี้ขอบคุณมอบให้กับพี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะฮะนอกจากแฟนคลับแล้วเนี่ยก็ ถ้าไม่มีพี่สื่อมวลชนทุกคนก็คงไม่มีดังในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวพอถึงวันนี้ขอบคุณด้วยไว้เลย
ขอบคุณก่อน
คุณที่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฝากคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับ
อ่าเมื่อไหร่ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่ก็จะมีประมาณช่วง ปลายปี นะฮะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ชมกันแน่ๆใช่
อืมพอคนเรียนได้กลับมารับงานร้องเพลงงานทัวร์คอนเสิร์ตของตัวเองแล้วมัน
เต็มที่แค่ไหนมัน fulfill
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจฮะดีใจที่ได้มารับงานทัวร์แบบทัวร์เยอะเยอะมากตอนแก่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
<laughs> ยังไม่แก่ใช่ไหมฮะยังไม่แก่ใช่ไหมฮะ
ไม่แก่
ก็ยังไม่แก่หรอกฮะแค่อายุเยอะขึ้น สนุกดีฮะพวกเราได้ไปเหมือนอัลบั้มแรกเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะล่องแบบไปอีสานก็คือเหมาที่อีสานเลยใต้ก็เดี๋ยวเราจะไปใต้ก็ก็ใต้ก็ทางใต้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะสนุกดีฮะ
อืมแต่คนแต่คนติดตามเลย
ได้ ได้ไปที่ ที่เก่าๆแต่ว่าเห็นอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเป็นไงครับคนเด็กเจนนี้เขาเห็นรู้สึกเราว่ายังไง
สนุกครับ สนุกมากเพราะว่าแบบว่า ทุกคนก็เติบโตไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วไปทุกที่ก็ทุกที่ก็โซเอาหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นแล้วก็ชื่นใจครับก็ขอบคุณแฟนเพลงจริงที่อยู่ด้วยกันมานักร้องถ้าไม่มีคนฟังเพลงก็คงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างคนติดตามแฟชั่นของแม่ดาว ถ้าไม่สั้นก็จะไม่ขึ้น
จาก
ใช่
อะไรนะครับ
ถ้าไม่สั้นก็จะไม่ขึ้นเวที
ถ้าไม่สั้นกางเกงไม่สั้นไม่มีแรงร้องเพลง
อ๋อใช่เพราะว่าธรรมดาใส่กางเกงกางเกงขึ้นเวทีเนี่ยมันจะสั้นกว่ากางเกงในเสมอ
โอ้
กางเกงในมันต้องจะโผล่ออกมา
เออ
แฟนคลับข้างหน้าเขาต้องคอยคอยเตือนว่ากางเกงในมันแลบออกมาแล้วนะ
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเรา success ไหมหรือว่า
รู้สึกว่า ไม่ค่อย success เท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่แล้วมันต้องไม่เห็นกางเกงใน ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นกางเกงที่ใส่มาตั้งแต่เด็กคือเด็กๆจะชอบเล่นรักบี้ฮะตอนตอนเรียนโรงเรียนประจำโรงเรียนกางเกงรักบี้มันก็จะสั้นอยู่แล้ว ใช่ก็เลยเป็นคนใส่แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับดังนะฮะ
ชอบแบบนั้น
เออ
สำหรับคนอื่นเขาจะโอ้โหทำไมสั้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆมีจริงมัน save ยังไงบ้างเพื่อที่ให้ข้างหน้าเวทีเขาแบบว่าไม่แบบว้าว
ให้ไข่ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ save ไง save ต้องมีการแบบเออยังไงบ้าง
ก็แค่ใส่กางเกงในเท่านั้นเองฮะ แค่ใส่กางเกงในแล้วก็เรือเป็นผู้ชายอยู่แล้วมันมันไม่ต้องไม่ต้องอายอะไรมากมายใช่ไหมฮะ อ่า ปิดให้มิดเก็บอะไรให้มิดชิดเท่านั้นเอง
ไม่หวั่นใช่ไหมครับว่ามันจะมีภาพหลุดออกมา
ไม่น่าจะมีนะฮะ ฮะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่อยู่ข้างหน้าเขาก็สายตาเขาไม่ค่อยดีกันแล้วล่ะ
อ๋อเขาโตมาพร้อมเราก็คงน่าจะเป็นแบบ
น่าจะคล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออเห็นเมื่อกี้บอกว่าถ้าเราครบร้อยโชว์เมื่อไหร่จะพาวงดนตรีไปด้วย
พาทีมไป
ใช่คุยกันไว้ว่าจะครบร้อยงานเดี๋ยวว่าจะ พารวมแก๊งวงดนตรีไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยฮะ ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปไหนดีมันก็มีหลากหลายที่ใกล้ๆใช่ไหมฮ่องกง มาเก๊าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าใกล้ครบแล้ว
ใกล้ครบแล้วครับ
หรือว่าครบแล้ว
ใกล้ครบร้อยงานแล้ว
อืมอย่างการกลับมาทำงานรับงานเต็ม steam เหมือนศิลปินมันก็มัน fulfill แค่ไหนสำหรับตัวเรา
คือมันเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วครับการทำงานมันก็สนุกถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่มีความเป็น cycle ก็คือทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันแต่ว่าเราเจอคนใหม่ทุกวันทุกวันเจอสถานที่ใหม่ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาก็ feedback ก็ดี ทุกจังหวัดทุกที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ happy ฮะมันก็คือความสุขนั่นเองอ่ะมันคือทำงานที่เรารักอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น มันไม่ใช่งานใช่
เอ่อ ตารางชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับพี่
ก็ตารางชีวิตก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะฮะเราก็ได้ร่วมงานกับหลายท่านอย่างอย่างพี่เอ็ดดี้วันนี้ก็มาจากนินจาโปรเทคชั่นนะฮะก็เราก็ร่วมกัน
อืม
เรียกว่าอะไรฮะโตไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมมีพี่ๆเอ็นดูหลายๆท่าน
อืม
นะฮะก็อย่างวันนี้แอร์เอเชียก็เอ็นดูดังก็ให้ดังมาเป็นมาร่วมในแคมเปญ Travelista ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ดีใจฮะดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นแบบพี่ๆสื่อมวลชนอาวุโสอย่างตีซิปเนี่ย ยังอยู่คู่วงการบันเทิงมาโดยตลอดนะฮะ ใช่ฮะ
จะไปดราม่าเลยนะ
ตอนนี้อยู่ซุบซิบปะฮะตี
ไม่อยู่อยู่ manager แล้ว
อ๋ออยู่ manager แล้วเหรอ
Manager แล้ว
เออ
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะเข้าเรื่องแล้วนะ
ใช่ฮะ
พี่ดังพอกลับมาอยู่เนี้ยมันใช้ชีวิตลำบากมาด้วยโลกมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวโซเชียลมันเข้าถึงเร็ว
คือจริงๆแล้วชีวิตมันไม่ลำบากชีวิตมันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกคือการดำเนินชีวิตมันเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆมากกว่า ผมคิดว่าสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่เราหลายๆคน อาจจะแบบไอ้ถ้าถ้าดัง อยู่บ้านไม่ได้สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้รู้ว่ามือถือเราเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่างช่วยเราให้ให้เราได้แบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับโลกที่มันหมุนหมุนไปเรื่อยๆมากกว่า
อืม
ใช่ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วจิตใจคนเราก็คงเหมือนเดิม
อืม
ใช่เพียงแต่ว่าโลกใบใหม่มันก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามา เข้ามาช่วยทำให้ชีวิตเรามันสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้นเอง
อืมแต่เขาบอกว่าพี่ดังปรับตัวเร็ว พอมาลงโซเชียลปุ๊บเราก็เพียงแค่ครึ่งปีแรกเราก็สามารถปรับตัวไปอยู่กับเด็ก
กับโซเชียล
gen นี้ได้เลย
จริงๆแล้วยังคิดว่ามันคงเป็นด้วย หลายๆอย่างรวมกันนะฮะยังคิดว่ามันคงไม่ได้มันไม่เริ่มจากความเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมีจุดมุ่งหมายหรือคาดหวังตรงนั้นอะไรเงี้ยคือดังเป็นศิลปินเราก็แค่อยากจะมีงานที่มีพื้นที่ที่จะไว้อัปเดตผลงานเรื่องราวของเราคิวงานอย่างเงี้ยฮะมันก็เริ่มทำนี่ก็ทำอย่างอย่างเพจดังเองนะฮะดังพันกร The Official เนี่ยจริงก็ทำมาสี่ปีนะฮะ ก็ทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็อยู่ดีๆก็
ดังเฉย
ใช่ครับผมอยู่ดีๆก็ได้รับ feedback มันก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มันก็เป็นธรรมดามันก็ต้องมีคนชอบคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับคละเคล้ากันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายามเข้าใจแล้วก็พยายามเรียนรู้ด้วยอะไรที่เราทำผิดหรือไม่ดีก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วก็ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอยากให้ความบันเทิงกับทุกคนมากกว่าอยากให้รอยยิ้ม ไม่ได้อยากมีดราม่า
อ่ะมันงั้นดราม่าล่าสุดไม่นานเลย
ครับ เอามาแล้ว ตีนี่ชอบ
ก็เห็นพูดมาแล้วก็เริ่มเลย
จะได้เข้าประเด็นเลยดราม่า
เป็นไงบ้างกับดราม่าล่าสุดเออ
เรารับมือยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมัน บางทีการทำงาน มันมีทีมงานใช่ไหมฮะแอดมินต่างๆนานาเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องมันอยู่กับอารมณ์คน บางทีอารมณ์เรามันก็ห้ามกันไม่อยู่นะครับก็ต้องมีการตักเตือนแล้วก็ทำผิดก็ต้องลงลงโทษกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ว่าก็พร้อมจะให้อภัยนะฮะเพราะว่าบางทีคนเราบางทีเราทำผิดเองเรารู้สำนึกได้เราก็ยังยังอยากยังอยากได้รับการอภัยเลยเพราะฉะนั้นนางเชื่อว่าเออเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเขาไปศึกษาธรรมะให้เรียบร้อยแล้วกลับมาอีกทีหนึ่งก็คงอาจจะรับพิจารณาดูอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือแค่พักงานหรือว่าแค่เบรก
ก็คือให้เรียกว่าพักงานดีกว่าพักงานแต่ว่าก็ให้ไปทำอย่างอื่น
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เพราะว่าบางทีบางทีเราก็ชัดเจนค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเพจเนี่ยมันมีกฎข้อบังคับอะไรบ้างข้อห้ามข้อควรกระทำข้อไม่ควรกระทำ
อืม
อะไรที่มันเกินเหตุเกินสมเหตุสมผลหรือมันก่อให้เกิดความ กระทบกระทั่งกันหรือก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำก็ต้องตักเตือนกันอย่างซีเรียส
อืม
แต่ละคอนเทนต์เราบีฟกันก่อนไหมหรือว่าเรา เรามีการประชุมกันก่อนว่าเอ้าเราจะลงอันนี้นะ
คือจริงๆแล้วนางค่อนข้างให้อิสระกับ ท่านทุกคนที่ทำงานด้วยกันเพราะว่านางมองว่าการตีเราจะมี มีข้อจำกัดไว้ให้นะฮะ แต่ว่านางจะไม่ได้แบบตีกรอบไว้เลยอย่างเงี้ยเพราะว่านางมองว่าเด็กๆจะไม่ได้รับ ทำงานมาแล้วครีเอทีฟก็จะไม่ได้อิสระแล้วก็จะไม่สนุกอะไรเงี้ย นางก็เลยปล่อยโอกาสให้เขาได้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 ทำตามที่เขาอยากทำแต่ว่าอยู่อยู่ในการ supervise ของเรามากกว่า
อืมอะไรที่เราห้ามว่าห้ามทำเลย
ก็คือภาษาต้องดี
ไม่มีคำหยาบคาย
ต้องไม่ต้องไม่มีคำหยาบคายต้องไม่นำพา คือมีแต่รอยยิ้มอ่ะไม่เอา
อืม
energy ลบไม่เอา toxic เข้ามาใส่
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ มันต้องแทรกมันต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะแทรก แง่คิดดีๆไว้ให้ด้วยบนความที่อาจจะดูว่า ทะเลทะเลน
เลนเลน
หรือว่าบนความที่มันดูแบบ ไม่สุภาพมาก
เออ
แต่ว่าเออฟังแล้วมีแง่คิดในแง่คิดไปในทางที่ดีในแง่คิดในการที่นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตหรือในการมุมมองในการที่เรามองโลกแล้วทำให้เรามีความสุขอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากหลังจากที่มีดราม่าแบบไม่นานมีการ
ใช่
อ่า เขาเรียกว่าอะไรจำกัดแอดมิน เพิ่มเติมมีกฎเพิ่มเติมไหมคะ
จริงๆแล้วก็เหมือนเดิมฮะก็คือกลับมาคือบางคนอาจจะเลยเถิดออกไปไงแล้วก็ตอบกลับเข้ามาใหม่ว่าโอเคกลับมาสรุปทีนะว่าเพจเราเนี่ยคือเพจอะไร คนชอบเราเพราะอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ใช่ว่าเรา จะกลัวไม่กล้าทำอะไรเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งเพจดังพันกรก็คือคนคนหนึ่งเหมือนทุกๆคนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็อาจจะมีการแบบถอยมาตั้งหลักทำตั้งหลักนิดนึงสุดท้ายเดี๋ยวก็เริ่มสนุกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือ ก็ พยายามทำทุกอย่างให้ คือบางทีมันพลาดครั้งเดียวเนี่ยก็เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเราแล้วเลยคง พยายามเลี่ยงไม่ให้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมอบความสุขให้ผ่านในเวอร์ชันอื่นๆ
อืม อืม
ที่มันแบบอาจจะหลายๆคนอาจจะชอบใน feel แบบปากจัดเรียกว่าปากจัดหรือว่าปากปากแซบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ก็จะมีในเวอร์ชันอื่นๆที่ที่พร้อมเสิร์ฟกับคนให้ได้มีรอยยิ้มเห็นและได้มีรอยยิ้มกันได้ความบันเทิงเป็นที่ที่ผ่อนคลายไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆพี่ดังให้นโยบายกับแอดมินยังไงว่าให้คงความเป็นดังพันกรไว้ในเพจเรา
ก็คือมันเป็นเพจเราอยู่แล้วถูกไหมเราทำอะไรเราก็คือมันก็มีการสื่อสารกันตลอดใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำอะไรมันก็ต้องมันก็คือดังนั่นแหละใช่
มันคือหน้าเรา อ่า กลัวโดนฟ้องไหมครับ
ไม่เคยเราไม่เคยเราไม่ใช่เพจแบบ เรายังเป็นเพจวัยรุ่นเพจเด็กวัยรุ่น
เออ
ใช่เราไม่ได้เป็นเพจข่าวพวกพวกอะไรที่มันแบบต้องพาดพิงถึงใครด่าใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
แต่ แต่เรามาทุกเรามาทุกเรามาทุกซีซั่นเลยนะครับพี่ดัง
เออแต่เราอัปเดตไว
ทุกทุกกระแส
ไม่เราเราเราเขาเราได้ยินเขาเมาส์อะไรกันเราก็คือแตะแค่ผิว
อ๋อ
ได้ยินด้วย
ๆแตะคือกระสายว่าเฮ้ยเธอได้ยินอย่างนี้ด้วย
เออ
คือแค่นั้นแต่ว่าเราจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหไปดีฟโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
แต่เบาๆ
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วคนที่คอมเมนต์สนุกปากล่ะแม่เราไม่อยากจะแบบฟ้องอยากจะอะไร
เออยังไง
ไม่หรอกครับไม่หรอกฮะแต่คิดว่ามันก็
กัด
ดูที่เจตนามากกว่า
อ่า
จริงๆคนเรามันมีแค่สองอย่างแหละคือชอบกับไม่ชอบ
อ่า
ถ้าเจตนาที่เขาแบบเอออยากจะสนุกกับเราเนี่ยเราก็โอเค แต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ชอบเราจริงๆเนี่ยมันเขาก็มีเราก็ต้องตัดออกไปเพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะไปบังคับให้เขาชอบเราได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทำยังไงเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นคือ ดูแลคนที่เขาเอออยู่เพื่อนกับเราเป็นมิตรกับเราอย่างเงี้ยเมาส์มอยกับเราได้ดีกว่า ใช่
ไม่ได้อยากจะฟ้องอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่เคยคิดจะฟ้องอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นแค่แบบ มันเป็นแค่ พิมพ์ดีดอ่ะใช่ฮะมันอยู่ที่อารมณ์มาด้วยใช่จิตเราต้องแข็ง ไม่หรอกคนเราก็มีไว้ฮิวใจคนอื่นด้วยใช่ไหมฮะน้องๆก็เป็นทุกข์อะไรมาเราก็คุยเหมือนกับมีเพื่อนใช่ใช่
ที่ปรึกษาเหรอ
ไปไหนไปกันเรียกว่าไปไหนไปกัน ไปซ้ายก็ซ้ายด้วยกันขวาก็ขวาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยฮะ
แต่พี่ดังรู้สึกไงว่าคนเขาก็แยกออกมาว่ามันคือแอดมินทำไม่ใช่ดังพันกร
ก็โอ้โหถ้าดังพันกรทำก็อาจจะมีพันกรนะชื่อพันกรแต่ว่าในชีวิตจริงคงทำทำไม่ไหว
เออเออ
ใช่ฮะก็ต้องมีคนดูจริงๆแล้วได้ทำมาสี่ปีแล้วให้จริงๆเรามีแอดมินดูแลมาสี่ปีแล้วนั่นเองคือจะบอกว่ามันมันก็ ต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกันในการ เฟ้นหาข้อมูลอ่านในอ่านตามโซเชียลต่างๆว่าเดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหนแล้วอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
มันก็อย่างที่บอกคือเราเราได้แต่ supervise มากกว่าดูแลภาพรวม ใช่ฮะ
อืมก็ยืนยันว่า
แต่ก็ดีใจที่ได้ทีมงานที่น่ารักมาทำ
ก็ยืนยันว่าเราขายไม่เราไม่เน้นผลกำไรเราเน้นแค่สร้างความสุข
แต่ว่า
สร้างความสุข
เหมือนที่เราเคยพูด
เน้นสร้างความสุขไม่ได้เน้นผลกำไรนะ
โอ้โห
ใช่ไหมความสุขคือโบนัสของพวกเรา
เออ รับรับสมัครเพิ่มไหมพี่ดังแอดมินแอดมินอะไรเงี้ยเนี่ยนางจะไปสมัครเนี่ยสองเนี่ยเขาจะไปสมัคร
สมัครเป็นแอดมินเลยเหรอฮะ
ใช่อ่ารับไหมยังรับคุณสมบัติต้องเป็นยังไง
พี่เกษียณแล้วหรือยัง
รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
เขาจะเกษียณตอนหกสิบอีกสามปี
อ๋ออีกสักเกษียณแล้วจะมา
อ่า รับไหม ยังรับ
ยินดีฮะยินดีส่งเรซูเม่
อ่า
อ่ะ
ได้เลยฮะ
ไปสมัครนะจ๊ะ
พี่ดังขออีกเรื่องหนึ่งเรามาปล่อยโป๊กลางรายการเรื่องแฟนของเบกกี้
ใครอีกอ่ะอ๋อ
อ๋อที่บอกว่าอ้าว ติดตามผลงานติดตามผลงานไงเป็นยังไงบ้างหลายคนรู้สึกว่าอ้าวไม่มีใครแม่นายเปิดวาร์ปให้
คือจริงๆแล้วอ่ะ ขออนุญาตนะพี่กี้
ยังไงคะพี่
ก็คือว่า ดังอ่ะสังเกตมานานแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยวงที่เล่นให้ดังเนี่ย backup เนี่ยก็คือวง Black Cat ใช่ไหมฮะ
อ่า
ซึ่งมีน้องคิวเนี่ยเป็นมือกีตาร์
เออ
เราก็จะไปทัวร์ด้วยกัน เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันไปงานดนตรีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะก็ก็มี ไอ จี กันมีคือมี
อ่าอ่าอ่า
Facebook ก็มีมี follow กันไปปกติอะไรเงี้ยก็
follow กันปกติอ่ะ
ก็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  follow กันไปเรื่อยๆฮะสักพักหนึ่งก็เลยเอ๊ะคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออสักพักหนึ่งก็เอ๊ะคุ้นๆเหมือนกันนะ
เออ
อ่าเราก็ติดตามพี่เป๊กกี้ด้วยบางทีก็เอ๊ะคุ้นๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปเจอเจอพี่เป๊กกี้ที่รายการเนี่ยก็เลยแบบก็พูดถึงเรื่องแฟนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แซวกันแซวถามนางเรื่องแฟนเจาะไปเจาะมาแล้วก็เลยถามกลับว่ามีแฟนใหม่แล้วใช่ไหมครับ
เออ
ไอ้เราก็ข้องใจว่าใช่หรือไม่ใช่ไง
เพื่อความชัวร์ของเรา
ก็เลยถามพี่เป๊กกี้เลยฮะ ก็สรุปว่าใช่จริงๆก็ดีใจกับพี่เป๊กกี้ด้วยเพราะว่าเขาสองคนก็มีดนตรีในหัวใจทั้งคู่อะไรเงี้ยเหมาะเหมาะสมกันฮะดีใจด้วย
เออ เออ เออ
ถ้ามีเพื่อนใครยังว่ามีเพื่อนเพื่อนยังโสดอยู่ก็ติดต่อมาทางนี้ได้นะ
อ้าวทำไมเราเปิด เป็นแม่สื่อให้เหรอ
ไม่สวยเหรอพี่
เปล่าไม่สื่อให้ตัวเองอะ
อ๋อ
ไม่ได้สื่อให้เขาฮะเขา
เออ
เออ
เขาคงไปเจอกันเองมากกว่าแล้วพบรักกันเอง
เออโอเค
ก็ขอให้มีความสุขมากนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ดา
ครับ
เอ็นจอถ่ายรูปนะคะเฮ้ยเราถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไอ้เสือถ่ายรูป โอ้ย
ปากปากเต็ม
เออ
ก็ถือครับ